สวัสดีครับ วันนี้พบกับ CB 650นะครับ คันนี้หล่อๆเท่ๆกันเลยนะครับผม แต่งเต็มครับผม แต่งเต็มแน่นอน แล้วเรามาพบกับรายละเอียดกันครับ คันนี้นะครับ คลิปเดียวรู้หมดพร้อมจบแน่นอนนะครับ ลองดูช้าๆเลยครับ ผมจะดูให้ไล่ดูรอบคันเลยนะครับ ว่ามันสวยขนาดไหน จานเบรกครับผม จานเบรก ยังหนาครับผ้าเบรกดีเช็คผ้าเบรกเรียบร้อยนะครับ เช็คผ้าเบรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยหมดนะครับ ทำให้นับหนึ่งกันพร้อมขับใช้กันเลยทีเดียว สีโดยรวมครับผม สวยมากนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ มีการล้มนะครับ เครื่องนี่ สะอาดมากครับ อย่างที่เห็นเลยครับ ใสครับผม ท่อนี่ไม่มีสนิมไม่มีขี้เกลือนะครับ สวยมากๆลองดูจานหลังครับ จานหลังหนาๆเหมือนเดิมครับ ดอกยางหน้าหลังหนามาก โช้ค ohlins แท้ครับผม โอ้ทั้งคาร์บอนก็มีนะครับ กันหลังคาร์บอนครอบท่อคาร์บอนแท้เลยนะครับ นี่ครับผมดูโช้ค ohlins กันครับ โช้ค ohlins แท้เลยนะครับ ของแต่งมีกันแบบเยอะนะครับผม กันล้มสองฝั่งนะครับ เครื่องฝั่งซ้ายครับ ใสๆกันเลยนะครับผม มือเบรกแต่งครับผม ชิวหน้านะครับ ชิวหน้าครับ สวยๆกันเลยครับผม อกล่างยังสวยครับ รอบล่างสวยงามมากครับ ไล่กันแบบช้าๆชัดๆกันเลยนะครับ ว้า ยังไม่หมดครับผม มาดูของแต่งกันอีกเลย มีวัดโวลต์วัดเกียร์นะครับ วัดโวลต์บอกตำแหน่งเกียร์ ไฟท้าย LED นะครับ มีชุดแต่งไฟอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู สวยๆกันเลยครับ นี่ครับ ไฟเดินเป็นเส้น กระพริบสวยงามมาก ลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยครับ นิ่มสุดๆครับ เงียบมากๆครับ คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ หาใช้ คันนี้ไม่ควรพลาด ลองฟังเสียงตอนเบิ้ลเลยนะครับ ช่างเร้าใจอะไรขนาดนี้ ไม่แพงแน่นอนครับ รายละเอียดใต้คลิปครับผม ซื้อสดลดได้ทันทีนะครับ และพบกันใหม่ขอบคุณมากครับ